สวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะจะมาสอนเพิ่มคอมเมนต์ของ Facebook กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้ยอดคอมเมนต์เพิ่มมากขึ้น ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยคลิกลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อย่าที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองไปเลือก ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ กดกลับไปที่ Facebook เลยค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเพิ่มคอมเมนต์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ขอเลือกเป็นตัวกำหนดเห็นต่างชาติตรงนี้แล้วกันนะคะ ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ในส่วนคำอธิบายตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลย ลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกโพสที่เราจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ก็หาโพสกันได้เลยนะคะ ก็ขอเลือกเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ สร้างใหม่ขึ้นมาเลย กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะ งานย่อไม่ได้ขึ้นให้นะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่คัดลอกลิงก์จากมือถือสามารถกดไปที่แชร์กันได้เลยนะคะ จะมีตัวคัดลอกอยู่ ตัวนี้คอมเมนต์ไม่มีนะคะ คัดลอกลิงก์ได้นำไปวางกันได้เลย ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ห้านะคะ ก็มาใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งบรรทัด ใส่คอมเมนต์กันไปเลยนะคะ ก็สักห้าคอมเมนต์นะคะ ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ กดสั่งซื้อกันไปได้เลยในราคาหกบาท ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ ได้เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วค่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลย ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลย ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สถานะตอนนี้นะคะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่ง สถานะตอนนี้นะคะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้าสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง หก ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่สองตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรง นำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา Wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย TrueMoney Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถ โอนเงินผ่าน TrueMoney ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น ห้า คอมเมนต์นะคะ เพียง หนึ่ง นาทีเองนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ที เอช นะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดและสั่งซื้อกันดูนะคะ